ได้ครับได้ ฝาก ไอ ดี หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าหน่อยนะครับใครมาใหม่
โอนไปแล้วน้องชายเอ้ยเพื่อน
ครับ
รุ่นเดียวกัน
<laughs> เดี๋ยวค่ะเก็บหนี้เสร็จเอาขายให้เหมือนเดิมเลย
<laughs> ได้
ฝาก ไอ ดี หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ใครมาใหม่ฝาก ไอ ดี หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าหน่อยนะครับ ครับพี่ชายฝาก ไอ ดี หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ขอบคุณครับ ใครมาใหม่ฝาก ไอ ดี หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าหน่อยนะครับ ขอบคุณครับช่วยช่วยกันครับ
ได้เลยครับพี่ชาย